สวัสดีครับ และก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้รถที่จะนำมาให้ทุกท่านชมกันก็คือ isuzu X Series ทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นที่ไม่ได้นำมา นั่นก็คือ Isuzu Highlander 4 ประตู ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยคันที่1นะครับ Isuzu X Series Speed 2 ประตูตัวเตี้ยนะครับ อยู่ที่ 723,000 บาท Isuzu Highlander 2 ประตู 838,000 บาท Isuzu X Series Speed 4 ประตู 814,000 บาท Isuzu Highlander 4 ประตูเกียร์ธรรมดา 932,000 บาท Isuzu X Series Highlander 4 ประตูเกียร์ออโต้ 967,000 บาทนะครับสำหรับ Isuzu Highlander 4 ประตูสีขาวมุกนั้น ทุกท่านที่ชอบสีขาวมุกนะครับ จะต้องเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ ส่วน 2 ประตู Speed และก็ Highlander 2 ประตู และ 4 ประตู Speed ท่านที่เลือกสีดำจะต้องเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ และรุ่นแรกที่จะมาชมกันนะครับ นั่นก็คือ Isuzu X Series Speed 2 ประตู สีขาวนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Space Cab 2 ประตูที่มีความโฉบเฉี่ยว และก็เหมาะสมกับวัยรุ่นอย่างแท้จริงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีประกอบไปด้วยไฟ Daytiming Light นะครับ มีให้ในรุ่นตัวนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสีดำที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นปกตินะครับ และเอกลักษณ์ของความเป็น X Series ก็คือ Isuzu สีแดงนะครับ คู่กับสติกเกอร์คาดกระโปรงหน้ารถนะครับ สีเทา มีลวดลายอยู่บนฝานะครับ มีสัญลักษณ์ตัว X อยู่ในสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีคลิปสีแดงคาดนะครับ สวยงามมาก และรุ่นนี้ก็จะมีสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เป็นลาย Kevlar คาดด้วยคลิปสีแดงเช่นเดียวกัน ตัดกับตัวกันชนหน้าจะเป็นสีดำแล้วก็คาดสีขาวนะครับ สวยงามมากนะครับ และด้านข้างรถนะครับ นี่เลยล้อแม็กลายสีดำนะครับ แต่ว่ายังคงเป็นขอบ 16 นิ้วอยู่นะครับ มาพร้อมกับยาง 215 70 R16 นะครับ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ตัว X สีแดงตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ดูแล้วโดดเด่นมากนะครับ พร้อมด้วยสเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้าง นะและสเกิร์ตด้านท้าย ด้านท้ายกันชนหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบท้ายเต็มแบบนี้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับชายสเกิร์ตด้านล่าง ส่วนกระโปรงหลังก็จะมีสติกเกอร์คาดนะครับ มีคลิปสีแดง และสัญลักษณ์ตัวอีซูซุสีแดง แล้วก็สม สัญลักษณ์ X Series ไฟท้ายเป็น LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นคงเป็นหลอดไฟเลี้ยวอยู่นะครับ สำหรับภายในนะ Speed X Series จะนำรถรุ่น LDA นะครับมา ทำรุ่นนี้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยหรือว่าหนังคอนโซลจอพร้อมกล้องส่องท้ายนะครับจะเป็นรุ่น LDA ทั้งหมดนะฮะแล้วก็เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่คาดด้วยสีแดง ขีดสีแดงนะครับและมีปักโลโก้ X Series ตรงที่หมอนพนักศีรษะเช่นเดียวกัน และอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ isuzu Speed 4 ประตู นะครับตัวนี้ราคา 814,000 บาทสำหรับคนที่ชอบรถ 4 ประตูนะครับมาดูกันเลยสำหรับด้านหน้าก็ยังคงเหมือนกับรุ่น Speed ตัวเตี้ยนะครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นิ้วยาง 215 70 R16 โลโก้ Isuzu X Series ด้านข้างสีแดงนะครับโดดเด่น และไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันหน้าหลัง ก็เหมือนกับตัว Speed เช่นเดียวกัน และภายในนะครับก็จะเป็น คาดสีแดง ตัดลวดลายกับ สีดำ และที่ สำคัญสัญลักษณ์ X Series ยังคงอยู่ที่นี่ครับหมอนพักศีรษะ สวยงามมากเลยนะครับ มาพร้อมกับจอและกล้องส่องท้ายขณะเข้าเกียร์ถอย และอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็คือ isuzu X Series Highlander 2 ประตูนั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น กระจังหน้าสีดำแล้วก็ตัวหนังสือสีแดงเหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนที่แตกต่างก็จะเป็นในเรื่องของสติกเกอร์คาดกระโปรงหน้านะครับจะไม่มีคลิปสีแดงแต่ว่าลวดลายของความเป็น X Series ตัวนี้จะดูสวยงาม หรูหรามากกว่านะครับ สำหรับรุ่นที่มาทำ X Series ในรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Z 1.9 นั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะมีในบางชิ้นที่ไม่เหมือนกันกับรุ่น Z ปกตินะครับนั่นก็คือรุ่นนี้จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นรีโมท Genius นะครับแบบรีโมทแบบอัจฉริยะไม่ต้องไขกุญแจ นะครับมาพร้อมกับ รุ่นนี้เอกลักษณ์สำคัญเลยนะครับมัน เหมือนกับตัวท็อปเลยนั่นก็คือสามารถ ล็อกประตูเองอัตโนมัติในกรณีที่เราลืมล็อกประตูด้วยนะครับท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าท่านจะลืมล็อกประตู นี่ครับจะมีปุ่มกดล็อกให้นะครับเราแค่เราพกรีโมทมาอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ และรุ่นนี้นะครับก็ยังคงเป็นล้อแม็ก ขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นลายก้านแต่ว่าเป็นสีดำให้นะครับมาพร้อมยาง 25565 R17 นะครับ ตัดกับอีซูซุสีแดง และรุ่นนี้ท่านก็จะได้เบาะหนังครับ เบาะหนังมาเลยรุ่นนี้ก็จะมี เบาะหนังนะครับตัดกับคลิปด้ายสีแดง คลิปด้ายสีแดงพร้อมกับลายปัก X Series เช่นเดียวกัน และในส่วนของคอนโซลนะครับก็จะเป็นเบาะ บุเบาะอย่างหุ้มนะครับพวงมาลัยหนังตัดด้วยคลิปด้ายสีแดง พร้อมกับจอภาพขนาด 7 นิ้วพร้อมกล้องส่องท้ายขณะเข้าเกียร์ถอย ช่วงประตูนะครับ สีดำ piano black และบุหนัง คาดคลิปแดงเช่นเดียวกัน และระบบความปลอดภัยอย่างระบบ traction control นะครับ มีมาครบครันเลยทีเดียว สำหรับด้านหลังก็จะไม่เหมือนกับรุ่น Speed นะครับจะมี sport bar มาให้พร้อม นะครับ sport bar พร้อมกระบะ liner รุ่นนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อย และรุ่นนี้นะครับก็จะแตกต่างกับ X Series รุ่นเก่านั่นก็คือรุ่นนี้จะไม่ต้องมีไฟเบรกแยกมาติดกับตัว sport bar ต่างหากนะครับลดภาระของการ เสียหายหรือว่าการซ่อมบำรุงนะครับ และอีก 2 รุ่นที่ไม่ได้นำมานะครับนั่นก็คือรุ่น 4 ประตูนะครับ4 ประตูทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่นพวกนี้จะเป็นรุ่น isuzu X Series นะครับที่มีชุดแต่งมาพร้อมจากโรงงานเลยนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจและน่าใช้มากๆนะครับขอให้ทุกท่านที่มีความสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ และในวันนี้ทางเราก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่อังคารหน้าครับสวัสดีครับ